เรียนคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานทุกท่าน ข้าพเจ้า นายอดุลเดช สาริคาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์ ทำการสอนในรายวิชาดนตรี 8 คาบต่อสัปดาห์ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพ ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ข้าพเจ้าได้บริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 2. ข้าพเจ้าบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. ข้าพเจ้าบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ดำเนินการเปลี่ยนแปลงและสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาสถานศึกษา 4. การบริหารชุมชนและเครือข่าย สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในสถานศึกษา 5. พัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองไปพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1. ปลูกฝังเรื่องความรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และหลักประชาธิปไตย 3. มีกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายและทันสมัย
เอาไว้ทานตอนนี้
4. ส่งเสริมการอ่าน เพื่อต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น 5. ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งประเด็นนี้ข้าพเจ้าได้ใช้เป็นประเด็นท้าทายในข้อตกลงpA
Audio preview.
กิจกรรมที่เราได้ปฏิบัติตามประจำมีดังนี้ กิจกรรมตอนเช้าฝ่ายปกครองร่วมกับกลุ่มนักเรียนและนักเรียนกับครูเวรกิจกรรมสายตามสายและฝ่ายประชาสัมพันธ์ กิจกรรมตอนเช้าด้วยฝ่ายวัฒนธรรม กิจกรรมรวมพลังห้าสีเก็บพื้นที่สะอาดทำความสะอาดพื้นที่บริการตามกลุ่มเสี่ยงตอนเช้าและฝ่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกิจกรรมออกกิจกรรมประกอบเพลงมาโรงเรียนโดยฝ่ายสุภาพอนามัยกิจกรรมหน้าเสาธงโดยฝ่ายต่าง
6. การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ส่งเสริมผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ
อยากกลับบ้านยัง ฮะ
7. พัฒนาการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ 8. สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา 9. สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพประจำตำแหน่ง 1. ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ 3. กล้าคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม 7. ดำรงแบบอย่างที่ดีของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 10. มีวินัยและรักษาวินัย องค์ประกอบที่ 4 ผลงานที่ประสบความสำเร็จในรอบ 6 เดือน 1. รางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยกระทรวงศึกษาธิการ
ปีการศึกษา 2565 ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนักเรียนนักศึกษาและผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2565 เข้ารับมอบรางวัลประเภทนักเรียนนักศึกษา ประกอบด้วยระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง การศึกษาวิชาชีพ และอุดมศึกษา โดยคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดี มีผลการเรียนดีเด่น จากสถานศึกษาทุกระดับทั่วประเทศ ในปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลจำนวน 194
2. รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยกระทรวงศึกษาธิการ
เด็กไทยทุกคนมีความรู้ความสามารถ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และนำชื่อเสียงอันน่าภาคภูมิมาสู่
จะเกิดประโยชน์ต่อการศึกษาของเรา
เห็นน้องๆ
มีตั้งแต่รุ่นเล็กๆเลยนะ
ตัวเล็กๆใช่นะครับบางคนนี่เห็นมาแบบ
3. รางวัลนักเรียนผู้ส่งเสริมวัฒนธรรมดีเด่น รางวัลวัฒนธรรมวินิตประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยกระทรวงวัฒนธรรม
เด็กหญิงพลอยพัฒน์สาริคานจังหวัดหนองคาย นายกฤษณบดินทร์ พ้อยปาก
4. การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 เข้าร่วม 21 รายการ ได้ 18 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน โดยชนะเลิศ 4 รายการ รองชนะเลิศ 4 รายการ รองชนะเลิศอันดับ 2 4 รายการ อยู่ลำดับที่ 16 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ขอบคุณทุกท่านที่รับชม